มาติดตามช่วงที่ 2 ของรายการนะครับ
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ในทุกช่องทาง แล้วก็ขอบคุณความเห็นที่ส่งเข้ามาทาง Facebook Live ด้วยนะครับ
ค่ะ
หลายท่านส่งสติกเกอร์ทักทายยามเช้าเข้ามาก็ขอบพระคุณด้วยนะครับ
ค่ะ
ผมกดเข้าไปดูวันนี้คอมเมนต์คึกคักมากนะ เป็นร้อยคอมเมนต์เลยนะ
ค่ะ
หลายท่านก็ทักมาทั้งเรื่องของพลังงานแล้วก็เรื่องของกัญชานะครับเดี๋ยวผม refresh คอมเมนต์สักนิดนึงพี่มณิษฐ์บอกว่าเขาเป็นประเทศผลิตอาวุธก็เลยขายให้ชาวบ้านเอายอดจำหน่ายด้วย
อืมอืม ค่ะ อืม
อันนี้ก็จริงส่วนหนึ่งนะ เพราะว่าธุรกิจอาวุธสงครามอาวุธปืนเนี่ยอยู่เบื้องหลังการเมืองของอเมริกา
อืม
แล้วเรื่องนี้มันบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญตั้งแต่ต้น
มันมีเรื่องอำนาจมันมีเรื่องคอมมิชชั่นมันมีอะไรหลายๆอย่างอ่ะเออ
ครับ ก็เลยแก้อะไรไม่ได้กันสักทีก็อนุญาตให้พกกันแบบนี้ต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะกัญชาไม่ใช่ปืนหรือไม่ใช่ปืนกัญชาไม่ใช่ปืนใช่ค่ะไม่ได้บอกว่าเหมือนกันแต่ว่าดูแนวทางดูแนวโน้มเถอะค่ะอะไรก็ตามที่ปล่อยเสรีทั้งๆที่จริงๆแล้วนี่มันเป็นดาบสองคมอะเราเห็นตัวอย่างมาแล้วเราไม่อยากให้เกิดกับในบ้านเราอะอืม
คือ มันมีเส้นบางๆมากเลยกันที่ใช้เป็นประโยชน์กับเป็นโทษนะผมก็เคยใช้ทำไมผมจะไม่ทราบ
อืมอืม อืมอืม
จริงๆเพราะฉะนั้นคือมันต้องรู้เท่าทันแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเกราะป้องกันอะไรเลยคนที่ใช้ไม่ระวังมันมีผลเสียจริงๆครับ
ใช่ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะแบบรอดมาได้แบบคุณโก้อะขออนุญาต
อย่าใช้คำว่ารอดมาได้
เอาเหรอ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 
มันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่าใช้มากไปมันก็จะมีปัญหา
เอาเหรอ แต่ที่คุณเล่ามันไม่ใช่แบบนี้ที่
ไม่
คุณเล่าเอาเหรอเอาเหรอ
มี ครับคุณกิติถามว่าพิมรี่พายหายไปเลยเงียบมากไม่เงียบนะ
ไม่เงียบ
ไม่ได้เอาข่าวมาเล่าเท่านั้นเองแต่วันนี้ใน section live ของผู้จัดการรายวันเนี่ยก็มีประเด็นคุณพิมรี่พายกล่องตัก
อ่ะพาไปดูหน่อย ตึงนี่นี่
ก็เป็นประเด็นขึ้นมาอีกแล้ว
คือเล่าสั้นๆก็ได้มันมีประเด็นสองอย่างอันนี้สั้นๆเลยนะคะอันแรกคือว่าเขาแจกทองคำแผ่นทองแล้วปรากฏว่าแจกมาเนี่ยคนที่ได้ไปเนี่ยเอาไปจำนำแล้วปรากฏว่าน้ำหนักอ่ะมันไม่เท่าที่ร้านทองเขารับซื้อค่ะเขารับซื้อเนี่ย 0.3 แต่ทองพิมพ์ริพายมัน 0.1 เพราะฉะนั้นเนี่ยร้านเขาก็เลยไม่รับอีกหนึ่งดราม่าสุ่มอะไรคุณโก้สุ่มมาปุ๊บเนี่ยของเหมือนกันทุกอย่างเลยสมมติมี5อย่างใช่ไหมคะเหมือนกันเดะๆเลย5อย่างแบบนี้เขาเรียกสุ่มเหรอถามว่าทำไมเรื่องนี้ถึงโป๊ะเพราะว่ามี ผู้ที่ซื้อสินค้าไปคนหนึ่งเนี่ยเขาทำงานออฟฟิศแล้วปรากฏว่าน้องที่ออฟฟิศเดียวกันเขาก็สั่งของกล่องสุ่มแบบเดียวกันราคาเดียวกันเลย Messenger เอามาส่งปุ๊บแกะกล่องออกมาก็กะว่าเดี๋ยวแลกกันแล้วกันนะเธอและฉันออกมาเนี่ยเขาใช้คำว่าเหมือนกันเหมือนแฝดน้องอลินน้องอลันลูกแม่โอบโอปอเลยคุณโก้คือสมมติมี5อย่าง5อย่างเนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆเลยแบบนี้เขาเรียกกล่องสุ่มหรือก็เป็นดราม่าแต่คนก็ยังไปอุดหนุนเธออยู่
ครับ ครับคอมเมนต์คุณกิติศักดิ์ถามว่าทำไมกฎหมายไม่ให้ใช้เฉพาะทำยาจริงๆคือกฎหมายเจตจำนงจะให้ใช้เฉพาะทำยา
ค่ะ อืมอืม ใช่ค่ะใช่
แต่ปัญหาตอนนี้คือกฎหมายจริงๆที่จะใช้บังคับเอาผิดเนี่ยมันยังไม่คลอด
ค่ะ
มันยังเป็นสุญญากาศผมถึงบอกว่าปี2ปีนี้เอาเลยเต็มที่ นะอีกท่านหนึ่งบอกมาว่าเมื่อก่อนคนก็สูบกัญชากันเป็นปกติแต่ไม่ค่อยเป็นประเด็นข่าวคือเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นของผิดกฎหมายเด็กและเยาวชนมันเข้าถึงยาก
ใช่ค่ะ ใช่
แต่ปัจจุบันที่เขาห่วงกันหนักๆเนี่ยคือมันหาง่ายแล้วมันไม่มีกฎหมายควบคุม
ค่ะ
เด็กและเยาวชนเข้าถึงแล้วมันส่งผลกระทบเขาก็เลยออกมาเป็นห่วงกัน
แล้วบางคนอ่ะเขาไม่ได้สูบไงเขาเอาไปกินเอาไปอะไรแบบนี้ไงคะอืมนะ
ครับ ข่าวใน Facebook เรื่องเด็กเสพกัญชาไม่มีชื่อครูหรือชื่อเด็กชื่อโรงเรียนอ้างอิงแค่เขาเล่าต่อกันมา
อือฮึ อือฮึ
อันนี้ผมให้ความเป็นธรรมคุณหมอ
ค่ะ
เพราะคนระดับคุณหมอสุธีราต้นทุนทางสังคมสูงมากแล้วเป็นจิตแพทย์มาเล่าจิตแพทย์เนี่ยเขา
เขาต้องปกปิด
ให้ข้อมูลคนป่วยไม่ได้อยู่แล้วหรือให้ข้อมูลคนที่มาปรึกษาไม่ได้อยู่แล้ว
อืมอืมอืม เหมือนหมอมินบานเย็นนะคะหมอมินบานเย็นเวลาจะเขียนใน Facebook ส่วนตัวเนี่ยหมอก็จะยกเป็นเคสมาแต่หมอไม่สามารถจะเปิดเผยรายละเอียดได้ว่าอะไรเป็นยังไง
ครับ
คือเราเอาจริงๆเราก็ให้เครดิตคนโพสต์นะถ้าเกิดว่าเป็นใครก็ไม่ทราบอย่างนี้เราก็คงจะไม่เอาข่าวมาอ่านนะคะอืม
ครับ คือหลายคนบอกว่าเมากัญชาแล้วจะง่วงไม่ aggressive คืออันนั้นเป็นข้อสังเกตของคุณหมอเองจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้ไม่พอใจครูเรื่องจากเมากัญชา
ค่ะค่ะ อ่าอ่าอ่า
แต่คือต่อให้เป็นบุหรี่ถ้าครูจะมาห้ามเขาไม่พอใจเขาจะไปต่อยครูอยู่แล้วเหมือนกันอันนี้ก็อาจจะต้องแยกกันนิดนึงนะครับ
คือ แล้วก็ดราม่าคุณครูนั้นที่ไปยึดโทรศัพท์น้องมาแล้วน้องไปเขียนด่าคุณครูแบบ
อ๋ออันนั้นก็เห็นใจคุณครูนะ
โอ้ย ค่ะ
หลายคนก็เป็นห่วงเรื่องของโควิดมานะครับคุณวัสรุตยังคงรายงานสถานการณ์โควิดที่โรงเรียนลูกสาวมาให้รับทราบต่อเนื่องก็ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ พี่นันทนาบอกกลัวปากพิมพ์ริพายเราก็กลัวเหมือนกันค่ะพี่
ครับ
นะคะอ่ะมาดูเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ คุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์เนี่ยนะคะพูดแล้วเป็นประเด็นว่าคือผู้สื่อข่าวไปถามอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมก่อนนะผู้สื่อข่าวไปถามว่าเนี่ยปรากฏการณ์ชัชชาติ fever เป็นยังไงอะไรยังไงบ้างแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับรัฐบาลเปรียบเทียบนายกเปรียบเทียบเรื่องผลงานคุณชัยวุฒิเนี่ยก็เลยมีคำพูดหนึ่งมาว่าแบบจริงๆรัฐบาลก็ทำงานแต่อาจจะ PR ไม่เก่งเท่าคุณชัชชาติถ้าฟังแบบนี้คุณก็เฮ้ยแบบนี้มันแขวะคุณชัชชาตินี่นาปรากฏว่าเมื่อวานนี้ทั้งสองคนได้เจอกันนะคะทั้งคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์แล้วก็คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะเขาไปหารือกันเรื่องจะเอาสายสื่อสารสายอะไรต่างๆเนี่ยลงใต้ดินนะคะโดยจะมีชื่อว่ากรุงเทพมหานครเมืองอัจฉริยะ Bangkok Smart City ค่ะแล้วก็การจัดบริการจัดบริหารจัดการท่อร้อยสายสื่อสารลงใต้ดินนะคะก็เมื่อวานนี้มีนาวาเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณรักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของ NT ก็คือบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติเข้าร่วมประชุมด้วยแล้วก็คุณไตรรัตน์วิริยะสิริกุล ท่านเป็นรักษาการเลขากสทช.นะคะ คือคุณชัยวุฒิบอกว่าเรื่องการจัดระเบียบสายสื่อสารเนี่ย ทาง DES หารือกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องแล้วก็ทำมาระยะหนึ่งแล้วสำเร็จไปก็หลายพื้นที่นะคะแต่ก็ยอมรับว่ายังไม่ได้ครอบคลุมทุกจุดสำหรับแผนการจัดระเบียบสายสื่อสารให้แล้วเสร็จภายในปีนี้นายกมอบหมายให้ DES ทำงานร่วมกับกสทช.ค่ะ งบ 700 ล้านบาท จัดระเบียบสายสื่อสารแล้วเสร็จไปแล้วเนี่ย800 กิโลเมตร เป็นพื้นที่เร่งด่วน 450 กิโลเมตร 16 เขตค่ะ และ 350 กิโลเมตร ตอนนี้ทำเสร็จไปแล้ว 20 กิโลเมตร ส่วนเรื่องการนำสายสื่อสารลงดินก็จำเป็นต้องทำนะคะ ก็ตั้งคณะทำงานร่วม DENT กทม แล้วก็กรุงเทพธนาคม หรือ KT และกสทช ค่ะ หารือทำงานร่วมกันนะคะ เพราะว่า NT เนี่ยมีความพร้อม แล้วก็ใช้งบประมาณไม่มากและทำได้เร็วกว่า เพราะว่ามีท่อร้อยสายอยู่ใต้ดินอยู่แล้ว และกสทช รับปากว่าจะให้งบมาอีกครึ่งหนึ่งในการทำก็คือ 10,000 ล้านบาทก็น่าจะเพียงพอ คุณชัชชาติบอกว่างบ 20,000 ล้านบาทที่รัฐมนตรีชัยวุฒิพูดถึงในการทำโครงการท่อร้อยสายนั้นเนี่ยเป็นตัวเลขที่มาจากการที่ KT เนี่ยกำหนดงบประมาณในการจัดทำท่อร้อยสาย โดยใช้งบของกทมเองนะคะ KT เนี่ยสร้างแล้ว 7 กิโล ยังไม่มีผู้ให้บริการรายใดเนี่ยมาเช่าเลย ก็ต้องไปทบทวนค่ะว่าจะให้ KT ทำต่อหรือไม่ ถามว่าถ้าล้มโครงการของ KT หรือไม่ก็เดี๋ยวขอดูสถานการณ์ก่อน เพราะว่ามันไม่มีคนเช่าไงก็คงไม่ทำต่อนะ ก็ต้องไปหารือกับทางสมาคมโทรคมนาคมแห่งประเทศไทย แล้วกทมจะออกประกาศบังคับใช้กฎหมาย ว่าด้วยเรื่องของพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเมือง เพื่อไม่ให้มีการพาดสายสื่อสารที่มันรกรุงรังอะค่ะ ตอนนี้อะไรทำได้ทำไปก่อนเลยนะคะ ก็จะจัดระเบียบเรื่องสายก่อน เรื่องการนำสายลงดินเนี่ยค่อยทำทีหลังต้องไปหารือกันก่อนนะคะ ซึ่งทางคุณไตรรัตน์เองก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยกสทช เองมีโครงการจัดระเบียบสายสื่อสารอยู่แล้ว ผู้ใช้บริการสามารถนำค่ารื้อสายเนี่ยมาขอเบิกงบประมาณกับกสทช ได้ แล้วกสทช เขาจะเสนอของงบประมาณสนับสนุน โครงการนำสายลงดินครึ่งหนึ่งต่อคณะกรรมการกสทช เพื่อให้ความเป็นระเบียบเรียบร้อย กับผู้ให้บริการรายใดที่จะไม่พาดสายใหม่นะคะ คือต้องมาขออนุญาตก่อน หรือสายเก่าให้กสทช ดู และหากมีแผนทำท่อร้อยสาย แม้ในเส้นทางนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ในแผนหักเสาไฟฟ้า ของการไฟฟ้านครหลวงเป็นผู้ให้บริการเนี่ยก็ต้องนำสายลงดินด้วย
ครับส่วนประเด็นดราม่านะที่เมื่อวานนี้เมื่อวันซืนเนี่ยคุณชัยวุฒิออกมาพูดทำนองว่าคุณชัชชาติเนี่ย PR เก่งสื่อก็มาดักถามนะว่าเอ๊ะตกลงมีปัญหาอะไรกันไหม คุณชัยวุฒิบอกว่านายชัชชาติ PR เก่งกว่ารัฐบาลนั้นตนกับคุณชัชชาติเนี่ยรู้จักกันมานานแล้วคุณชัชชาติเป็นรุ่นพี่วิศวะจุฬานับถือกันดีไม่ได้มีอะไรส่วนกรณีที่พูดเรื่อง
ค่ะ
PR เก่งเนี่ยผมชมรุ่นพี่ว่าเป็นคนเก่งประชาสัมพันธ์เก่งก็ต้องไปศึกษาแล้วก็ทำแบบท่านทำไว้ดีแล้วก็ดีแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรคือยืนยันว่ามีเจตนาดีไม่ได้มีเจตนาไม่ดีมีแต่ผู้สื่อข่าวที่อาจจะไปตีความในแนวทางไม่ดีนะครับ
ค่ะ เขาบอกว่าผมก็จิตใจดีนะ <laughs> เขาใช้คำนี้นะ
ตนพูดดีจิตใจผมดีสื่ออาจจะไม่เข้าใจ เช่นเดียวกันคุณชัชชาติบอกว่าก็ไม่ได้มีดราม่าอะไรนะอ่านความเห็นคุณชัยวุฒิที่บอกว่าตน PR เก่งก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
อืม อืม
ก็ขอบคุณรัฐมนตรีด้วยที่เชิญมาหารือกันในวันนี้ด้วยนะครับ
แปลว่าคุณตีความคำว่า PR เนี่ยไม่ดีถูกปะ
ใช่คือเขาจะมองคำนี้เป็นคำแซะไง
แบบ สร้างภาพใช่ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คือก่อนหน้านี้คุณชัยวุฒิเขาแค่ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าการนำสายสื่อสารลงดินเนี่ยรัฐบาลรวมถึงผู้ว่าคนก่อนก็ดำเนินการมาตลอด
เออ อ่า อ่า
เพียงแต่ไม่ได้ประชาสัมพันธ์เท่ากับคุณชัชชาติเท่านั้นแค่นั้นนะ
ก็เลยเราก็บอกว่าคุณชัชชาติเขา PR ดี PR เก่งคือถ้าไปฟังเนี่ยมันต้องฟังให้ครบประโยคนะแต่มันไม่เป็นประเด็นไงถ้าฟังครบประโยคเออ
ใช่ นะครับอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของกทมที่ถือว่าเป็นความคืบหน้าที่ดีนะหลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณชัชชาติเนี่ยไปที่เขตจตุจักรแล้วก็ไปพูดคุยกับบรรดาพนักงานกวาดขยะพนักงานของกทมต่างๆซึ่งหลายคนเนี่ยไม่ได้เป็นพนักงานประจำนะครับเขาเป็นลูกจ้างชั่วคราวเพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาเรื่องของ
อืม
ค่าจ้างเงิน
ค่ะ
เดือนอะไรต่างๆนะล่าสุดมีความเคลื่อนไหวในประเด็นนี้นะครับคุณจักรพันธ์ผิวงามรองผู้ว่ากรุงเทพเปิดเผยภายหลังการประชุมกรรมการขออภัยคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครซึ่งก็มีการหารือเรื่องต่างๆโดยเฉพาะความคืบหน้าการพิจารณาเพิ่มเงินค่าตอบแทนสำหรับพนักงานกวาดและแนวทางเตรียมความพร้อมสำหรับการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ภายหลังผ่อนคลายมาตรการนะครับ เรื่องของเงินค่าตอบแทนพนักงานกวาดกทมอันนี้โดยเฉพาะที่ไม่ใช่เป็นลูกจ้างประจำที่ไม่ได้บรรจุนะครับทางกรรมการยกร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องค่าตอบแทนบุคลากรที่ปฏิบัติงานเก็บและขนสิ่งปฏิกูลมูลฝอยและเงินพิเศษรายเดือนสำหรับพนักงานกวาดเป็นการออกข้อบัญญัตินะครับเพื่อยกเลิกข้อบัญญัติเดิมที่ใช้มาตั้งแต่ปี 2546 นะหลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นมีการเพิ่มค่าตอบแทนให้กับบุคลากรผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับการเก็บขนสิ่งปฏิกูลหรือว่ามูลฝอยและก็พนักงานกวาดต่างๆจะมีการปรับสัดส่วนการจ่ายค่าตอบแทนบุคลากรที่ปฏิบัติงานให้สอดคล้องกับค่าธรรมเนียมเก็บและขนสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอยอัตราใหม่ที่ประกาศออกมาตั้งแต่ปี 62 สรุปสั้นๆง่ายๆค่าธรรมเนียมการจัดเก็บขยะของกทมเนี่ยปรับขึ้นตั้งแต่ปี 62 แต่ค่าตอบแทนพนักงานเนี่ยยังคงใช้ตัวเลขตั้งแต่ปี
ค่ะ
46 เดี๋ยวเขาก็เลยจะไปปรับให้มันทันสมัยให้มันทันกับค่าผลตอบแทนที่กรุงเทพมหานครได้รับกลับมาจะได้เป็นธรรมกับผู้ที่ทำงานเหล่านี้ด้วยนะครับปัจจุบันกทมมีลูกจ้างประจำและก็ลูกจ้างชั่วคราวอยู่
อือฮึ
28,000 กว่ารายนะเป็นลูกจ้างประจำ 17,900 แบ่งเป็นเก็บขนขยะมูลฝอยเนี่ย 7,400 กวาดเนี่ยประมาณ 6,000 ดูแลสวนสาธารณะประมาณ 3,500 แล้วก็ดูแลสิ่งปฏิกูลรวมอีกเกือบ 900 คน ลูกจ้างชั่วคราวเนี่ยประมาณ 10,000 รายนะครับเก็บขนมูลฝอย 3,700 กวาด 3,800 คนสวนสาธารณะ 2,000 คน แล้วก็สิ่งปฏิกูลอีกประมาณ 600 คนด้วยกันครับ
ค่ะ พาไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะ จริงๆข่าวนี้เกิดขึ้นเมื่อวันก่อน 3 กรกฎาคม ที่สระกะพังสุรินทร์ที่เนี่ยเป็นสวนสาธารณะที่เก่าแก่ของจังหวัดตรังนะคะ ปกติก็คือเขาก็เชิญชวนให้คนไปเที่ยวกัน แต่ปรากฏว่ามีการจัดแข่งขันรถขึ้นมา แล้วเกิดอุบัติเหตุคือแหกโค้งอะค่ะ ไปชนผู้คนที่เดินอยู่แถวนั้นเนี่ยถึงขั้นว่ามีเด็ก2 ขวบได้รับบาดเจ็บ แล้วก็มีเด็ก 16 เนี่ยเสียชีวิตด้วยนะคะคนที่ได้รับบาดเจ็บคือคนที่เขาไปเดินปกติเลยนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าไปเดินในช่วงที่มีการจัดให้แข่งรถที่สนามแข่งสระกะพังสุรินทร์เทศบาลนครตรังนะคะ เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามจะเข้าไปช่วย แต่ว่ามีคนเสียชีวิตที่นั่นเลยเนี่ยก็คือเด็กอายุ 16 ปี เจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจแต่ไม่เป็นผลนะคะ แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 8 คนหนึ่งในนั้นเป็นเด็กอายุ 2 ขวบค่ะ กะโหลกร้าวแม่ของเด็กเนี่ยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลตรัง อาคารปลอดภัยแล้ว แล้วคนขับคุณโก้คุณผู้ชมอายุ 20 ปีเท่านั้นค่ะ ชื่อณัฐกิจจริงจิต เจ้าตัวเองก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่รู้สึกตัวนะคะ เจ้าหน้าที่ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลตรัง อีกหนึ่งคนที่ได้รับบาดเจ็บคือคุณเอกลักษณ์ฤทธิมาอายุ 39 ปี บอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยคืออุ้มหลานชาย โอ้โห อุ้มหลานชายวัย 2 ขวบมาดูการแข่งขันและอยู่ที่หน้าบ้านซึ่งอยู่ขอบสนามแข่งขันเลยค่ะ จังหวะนั้นเนี่ยรถแข่งแฉลบเข้ามาชน ตนแล้วก็หลานวัย 2 ขวบได้รับบาดเจ็บที่หน้าบ้าน ส่วนอีกคนนึงเนี่ยอยู่ใกล้ๆกัน โดยตอนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยมีบาดแผลที่หน้าผากแขนแล้วก็นิ้วก้อย ส่วนคนขับก็คือพอชนปึ้งไปแล้วก็แน่นิ่งไปเลยค่ะอยู่บนฟุตบาท คือรถที่เกิดเหตุเนี่ยอีกคนนึงเล่าให้ฟังว่า ไปเกี่ยวกับอีกคันหนึ่งก็เลยเสียหลัก แล้วก็กระเด็นไปไกล 20 เมตรโดยประมาณ แล้วไปเฉี่ยวชนกับคนที่อยู่ข้างทางที่เขามาชมกันนะคะ ซึ่งฝั่งเกิดเหตุเนี่ยมันไม่มีบังเกอร์ในการป้องกัน แล้วก็เป็นโค้งที่อันตราย โฆษกเองเนี่ยก็ประกาศเตือนอยู่เป็นระยะระยะนะคะ ซึ่งคนที่เล่าเหตุการณ์เขาบอกว่าตนเนี่ยมีอาชีพเป็นพยาบาล พอเห็นก็เข้าไปช่วยปฐมพยาบาล แต่ว่าคนที่ชนเนี่ยคือนิ่งไปเลยอะค่ะ ดังนั้นเนี่ยเอาอย่างนี้ได้ไหม ถ้าจะจัดงานแบบนี้อีกอะขอให้เอาบังเกอร์มากั้นไอ้โค้งที่เป็นอันตรายจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก ซึ่งการจัดแข่งขันรถครั้งนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบเพื่อการกุศลค่ะกะพังโรดเรซซิ่ง 65 จัด 2 กับ 3 กรกฎาคมที่สวนสาธารณะสระกะพังสุรินทร์ค่ะ โดยนายชนินวิทย์สินชัย ประธานชุมชนกะพังสุรินทร์หลังจากที่หยุดไปประมาณ 40 กว่าปีค่ะ
ครับหลังเกิดเหตุเมื่อวานนี้นะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดตรังคุณขจรศักดิ์เจริญโสภาบอกว่ากรณีนี้เทศบาลนครตรัง ไม่ได้มีหนังสือแจ้งไปที่จังหวัดอย่างเป็นทางการนะทราบว่าผู้จัดขออนุญาตทางเทศบาลนครตรังโดยตรงดังนั้นเทศบาลควรต้องมีมาตรการในการดูแลความปลอดภัยร่วมกันกับผู้จัดโดยเฉพาะจุดเสี่ยงต่างๆทางจังหวัดจะรอผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปนะครับอย่างไรก็ตามมีคนอีกท่านหนึ่งออกมาให้ข้อมูลคุณกัมปนาทอินทองมากเป็นอดีตสมาชิกสภาเทศบาลนครตรังเป็นหนึ่งในผู้สมัครชิงเก้าอี้ตำแหน่งนายกเทศมนตรีนครตรังสมัยล่าสุดด้วยนะครับออกมาบอกว่าเรื่องนี้ควรจะต้องมีผู้รับผิดชอบตั้งแต่ผู้จัดการแข่งขันหรือว่าคณะกรรมการจัดการแข่งขันที่ต้องมีมาตรฐานความปลอดภัยให้กับทั้งนักแข่งและผู้ชมส่วนเจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีการขออนุญาตใช้ถนนหรือว่าขออนุญาตปิดถนนอย่างไรเพื่อทำการแข่งขันผู้จัดเองขอกำลังเจ้าพนักงานในการสอดส่องดูแลความปลอดภัยผู้ร่วมจัดงานหรือไม่นะครับขณะที่ทางผู้จัดงานเองเนี่ยคุณชนินวิทย์สินชัยอายุ 56 ปีประธานชุมชนกระพังสุรินทร์ในฐานะผู้จัดการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบกระพังรถเรซซิ่งเมื่อวานนี้เขาให้ปากคำกับตำรวจท้องที่แล้วนะครับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองตรังบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนเข้าไปเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บและจะชดใช้ค่าเสียหายทุกกรณีส่วนประเด็นอื่นไม่ขอตอบทุกอย่างให้การกับตำรวจไปแล้วอยู่ในสำนวนคดีเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่กระทันหันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเนื่องจากอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อรัดกุมที่สุดนะครับผู้บาดเจ็บ8รายเนี่ยออกจากโรงพยาบาลแล้ว5รายยังอยู่ที่โรงพยาบาล3รายส่วนคนขับยังอยู่ในห้อง ICU และอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดครับ
แล้วเด็กอายุ 20 ปีอะคุณโก้
ครับ
นะ
ส่วนทางด้านของงานศพของผู้เสียชีวิตนะครับเมื่อวานนี้
ญาติ ค่ะ ค่ะ เมื่อวานนี้เนี่ยทางญาติคือเสียใจอะค่ะคุณโก้เนี่ยเห็นภาพเมื่อวานนี้แบบหลายคนดูแล้ว มันสะเทือนใจอะคุณเด็ก 16 เท่านั้นนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ย จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยนะคะในส่วนของ ทางญาติเนี่ยเขาก็บอกเอาไว้
มีการสวดพระอภิธรรมศพนะครับบรรยากาศภายในศาลาวัดเนี่ยครอบครัวนำร่างผู้เสียชีวิตใส่ในโลงศพคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติๆอยู่ในอาการโศกเศร้านะ
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่เนี่ยให้สัมภาษณ์ทางน้ำตาบอกว่า เมื่อวานนี้ก็คือ3กรกฎาคมเนี่ยเมื่อวันซืนนะช่วงบ่ายลูกชายมาขออนุญาตตนไปงานแข่งรถกับเพื่อน2คน
ค่ะ อืม
ระหว่างทำงานอยู่ที่ร้านได้รับโทรศัพท์ว่ารถจักรยานยนต์ที่แข่งชนลูกชายได้รับบาดเจ็บพร้อมเพื่อนที่ไปด้วยกัน
อืม
ก็เลยตามไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ได้รับข่าวว่า เสียชีวิตแล้วนะครับขณะที่เพื่อนลูกชายเนี่ยขาหักแขนหัก แม้ผู้เสียชีวิตบอกว่าลูกชายเป็นนักกีฬาเปตองของโรงเรียนตนมีลูก3คนมีลูกชายเพียงคนเดียว ตลอดมาก็ทำหน้าที่ช่วยเหลืองานบ้านเวลาตนไปทำงานที่ร้านพอมีการแข่งขันแข่งรถลูกชายบอกอยากไปดูหลังจากลูกชายมาบอกตนผ่านไปเพียง30นาทีก็เกิดเหตุไม่เคยดูการแข่งรถไม่รู้ว่าเขาจัดการกันอย่างไรแต่การสูญเสียครั้งนี้ไม่น่าเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานและวันนี้ทางทีมผู้จัดงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่มีใครติดต่อเข้ามาหรือมาพูดคุยอะไรเลย อยากเรียกร้องให้ผู้จัดงานมารับผิดชอบพูดอะไรไม่ออกยังทำใจไม่ได้7 กรกฎาคมนี้จะเป็นวันเกิดของพี่สาวรอพี่สาวกลับมาเลี้ยงหมูกระทะฉลองวันเกิดร่วมกันแต่กลายเป็นวันเผาศพลูกชายแทนครับ
ที่ประจวบอะเพิ่งจะมีจัดงานไปคุณโก้แต่ว่าอันนั้นเขาเป็นต่างชาติมาไง
ครับ
เขาก็มีไอ้ที่ป้องกันที่จะแบบ
ใช่ใช่
ชนจะไปแฉลบอย่างเงี้ยสองข้างทางเลยนะคะคือขี่เลียบชายทะเลประจวบอะคุณโก้ตอนแรกยังกะว่าน่าจะไม่ได้จัดเพราะว่าโควิดแต่สุดท้ายก็น่าจะได้จัด
ครับ อันตรายมากเลยนะคือไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะ
ใช่ ใช่คุณ
คือไม่ต้องเป็นอุบัติเหตุลักษณะแบบนี้ก็ได้ขอแค่มีคนทำของหล่นลงไปในถนนขณะที่รถวิ่งมาเร็วๆแค่นี้ก็จบแล้วอ่ะ
ค่ะ ใช่ เนี่ยแล้วไปเกี่ยวกันไงคะพอเกี่ยวกันปุ๊บแล้วก็แบบมันถลายคือด้วยความที่รถมันมาแรงอะแล้วมันไม่มีอะไรป้องกัน
ครับ
แล้วคนเขาก็อยากไปดูอะคุณโก้ใช่ไหมอะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้วก็ขอให้
เนาะ
น้องน้องน้องคนขับเองอะก็ยังไม่รู้สึกตัวเลยนะคะก็ขอให้ปลอดภัยแล้วกันนะคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าไปตามเรื่องการเมืองกันค่ะ